เฮ้ยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้ มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วเนาะ เอลซาเลียนหรืออีฟิตท่าแสงเนาะ skill จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เอลชาเลียนอีฟิตท่าแสงเนาะเป็นสายโจมตีนะครับผมระดับตำนานเนาะค่าไล่ของเขา5หน่วยนะครับ โดย skill ของเขาจะเป็นการย้ายเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูมาให้เพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งเดียวกันเนาะทุกตัวเนาะ และจะทำ damage นะครับผม และยังไม่พอครับ damage ของเขาจะยิ่งแรงตามเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ตนมีเนาะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องระวังเนาะ เพราะว่าการย้ายเอฟเฟกต์เสริมพลังมีโอกาสที่ติดและไม่ติดด้วยเนาะ โดยถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างใหม่ครับผม เพราะว่าตอนนี้ตัวที่ขโมย buff อีกฝั่งได้มีแค่ โซอาตัวเดียวเนาะ ที่จะสามารถขโมย buff อีกฝั่งได้ ที่เหลือจะเป็นตัวล้าง buff ซะส่วนใหญ่นะครับ มาดูที่หิน skill ครับผม หินเขียวเป็นเพิ่มพลังโจมตีเนาะ หินม่วงเมื่อใช้ skill จะมีโอกาสเสกลด def ใส่อีกฝั่งเนาะ ส่วนหินทองครับ นี่คืออันที่ OP ที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าจะสามารถลดค่า mana ลงได้ 1 หน่วยเนาะจาก 5 หน่วยก็จะเหลือ 4 หน่วย และยังสามารถขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังได้ถึง 2 อันเลยทีเดียวเนาะ เป็นอะไรที่ครบเครื่องมากจริงๆ และ damage ของเอลซาเลียนบอกเลยว่ารุนแรงครับผม ถ้าใครได้ไปลองแล้วบอกเลยว่าจัดจ้านน่าดู สุดๆ มาดูที่หิน rune ครับผม หิน rune นี่บอกเลยว่าจัดไปยังไงก็ได้เป็นสายโจมตีทั้งหมดเนาะ ดาบโทสะ แวมไพร์ดุเดือดทำลาย เล่นได้หมดครับผม ส่วนในส่วนของ rune โบราณเนาะ ฉับไวทะลวง ปณิธานก็ได้เนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีผิดมีถูกครับผม ดันไปเลยครับ crit rate crit damage attack แล้วก็ทะลุ def เนาะ เพราะว่าตัวเอลซาเลียนจะไม่มี ตีทะลุ def เนาะ ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครที่สามารถเสริมพลังของเอลซาเลียนได้ก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในเกมเนี่ยมี buff อะไรบ้างเนาะ โดย buff แต่ละอย่าง ทำอะไรได้บ้างเนาะ buff ฟ้าทั้งหมดจะเป็น buff เสริมพลังเนาะ แต่จะทำ damage ได้มากน้อยขึ้นอยู่กับว่า buff ที่ตนมี นั่นก็คือ ในระยะเวลา1 buff อะ โดย buff แต่ละ buff จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 6-9 วินาทีเท่านั้นเนาะ ทำให้เราอาจจะ combo ลำบากนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องกะดีๆนะว่า จะ buff ยังไงให้มันได้เยอะที่สุดเนาะ โดยสมัยนี้ครับผมตัวละครก็จะมีหลายประเภทมากขึ้นเนาะตั้งแต่เกมเปิดครับผม ที่จะมีแต่ตัว buff เฉยๆ ตอนนี้ก็จะมีตัวทั้ง buff และทำ damage ได้เนาะทำให้การจัดทีมของเรานั้นค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นเนาะ แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหน buff ยังไง ง่ายๆครับผม จำ <laughs> ว่าไปนั่นเนาะ แต่จริงๆครับก็ต้องจำเท่านั้นเนาะ เพราะว่าในส่วนของตัวเกมยังไม่มีระบบอะไรที่สามารถ จะบอกได้ว่าตัวละครตัวไหน buff อะไรได้หรือว่า เสก debuff อะไรได้เนาะ ทั้งนี้เราใช้ทางลัดมาดูที่ศูนย์รับคำร้องภารกิจได้ครับผมนี่เนาะมันก็จะโชว์อยู่ว่าตัวละครตัวไหนที่แพ้ค่าสถานะอะไรแล้วก็กดเข้าไปดูครับผม และทีนี้เราก็มากดสถานะนี้เนาะอันนี้จะเป็นสถานะฟื้นฟูนะครับผมเขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตัวละครตัวไหนฟื้นฟูได้หรือว่าสถานะติดปีกก็คือภูมิคุ้มกันตัวละครตัวไหนสามารถมี buff ภูมิคุ้มกันได้เนาะ แต่ทั้งนี้ครับผมไอ้ buff ที่โชว์อยู่เนี่ยมันจะไม่รวมหิน skill ที่ตัวละครตัวนั้นๆมีเนาะดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดคร่าวๆให้ว่าตัวละครตัวไหนมี buff อะไรบ้างเนาะ แต่ผมจะไม่ได้เจาะละเอียดมากเนาะ ซึ่งผมจะไล่เป็นท่าๆไปเนาะเริ่มตั้งแต่ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวแรกครับผม คอลีนเนาะ โดยสามารถ heal ได้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพื่อนร่วมทีมได้2หน่วยนะครับผมถัดมาผมเป็นโจรสลัดของเราเนาะเป็นเพิ่ม Attack กับลด Def อีกฝั่งเนาะถ้าใครมีหินทองก็จะสามารถใบได้ด้วยเนาะถัดมาผมเชซอนครับผมโดยจะสามารถเพิ่ม Attack ให้แถวเดียวกันได้นะครับผมแล้วก็แชนนอนเนาะเพิ่มได้ทั้ง Attack และ Def เนาะถัดมาผมราชาคนเถื่อน แต่ต้องมีหินม่วงก่อนนะครับถ้าสามารถฆ่าศัตรูได้ เพื่อนร่วมทีมจะได้ buff เพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana เนาะต่อมาผมนักธนูเวทอัลเดล่าต้องมีหินทองนะครับผมถึงจะสามารถเพิ่มความเร็วและเพิ่ม Attack ได้เนาะแล้วก็นิกกี้ครับผมเมื่อมีหินทองจะสามารถเพิ่ม Attack ได้เนาะถัดมามาดูตัวละครที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมได้ครับผมตัวแรกครับเอเรียลครับผมถ้าใครมีหินทองก็จะสามารถเพิ่ม def ให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะแชนนอนเนาะเพิ่ม def ได้ครับแล้วก็รีเทสครับผมเพิ่ม def และลด def ให้ทั้งแถวได้เนาะต่อมามาดู buff เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana ครับผมก็จะมีเมแกนเนาะเพิ่มความเร็วฟื้นฟู mana แล้วก็เพิ่ม attack ได้นะครับผม และหินม่วงของเขายังสามารถเพิ่ม mana ได้ถึง2หน่วยแต่ต้องใช้ระยะเวลาถึง12วินาทีเนาะทีนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะถ้าเอาเมแกนใส่ไปแล้วเมแกนตายก่อนได้ mana เราก็ เสียฟรีๆครับผม ถัดมาครับผมซันด้าหินม่วงเนาะสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับผมนึกถึงใครไม่ได้เลยครับถ้าจะเพิ่มความเร็วก็ต้องเบอร์นาร์ดเนาะสามารถเพิ่มความเร็วได้แล้วถ้าใครมีหินเขียวก็สามารถเพิ่มอัตรา critical ได้ด้วยเนาะ แล้วก็คนเถื่อนหินม่วงครับผมเพิ่มความเร็วได้แล้วเพิ่ม attack ได้เนาะเมื่อฆ่าอีกฝั่งได้นักธนูเวทของเราครับผมเมื่อใช้ skill ก็เพิ่มความเร็วและเพิ่ม attack ให้ทั้งแถวได้เนาะ ตัวสุดท้ายผมทาโบถ้าทอยได้มากกว่า7ขึ้นไปเนาะจะสามารถเพิ่มความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะ ถัดมาผมมาดูที่ buff เพิ่มอัตรา critical ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมตัวแรกผมคารี่หินม่วงเนาะ โดยคารี่หินม่วงจะสามารถเพิ่มอัตรา critical ได้ก็ต่อเมื่อตัวเองโจมตีติด critical เนาะแล้วก็คามิล่าผมจะเพิ่มอัตรา critical ให้ทุกตัวในเกมเนาะ หรือก็คือทั้งสองฝั่งนั่นเองเนาะแล้วก็นกเบอร์นาร์ครับผมเพิ่มอัตรา critical ได้เนาะต่อมาครับผม buff โล่ buff อมตะ buff ภูมิกันเนาะผมจะรวมกันนะครับผมเพราะว่ามันมีไม่ค่อยเยอะเนาะ ตัวแรกครับผม buff โล่กับภูมิคุ้มกันเป็นอูซ่าเนาะ เมื่อใช้ skill จะสามารถสร้างโล่กับภูมิคุ้มกันได้นะครับ buff อมตะครับผมเป็นโคอี้เนาะแต่ถ้าใครมีหินทองก็จะสามารถสร้าง buff ภูมิคุ้มกันได้ด้วยเนาะต่อมาผมมีเคเน่ถ้าใครมีหินเขียวเมื่อใช้ skill ก็จะสามารถได้รับ buff ภูมิคุ้มกันด้วยนะครับผมต่อมาเป็นเอเลนอร์หินทองครับผมเมื่อเอเลนอร์ขึ้นมือจะได้รับ buff ภูมิคุ้มกันเนาะและเอเลนอร์เมื่อใช้ skill ยังสามารถเพิ่มอัตรา ต้านทาน critical damage ได้ด้วยเนาะ ต่อมาผม buff ทนทานอยู่ที่ทาราดีของเรานะผมจะสามารถมอบ buff ทนทานให้กับทั้งแถวได้เนาะและอีกตัวหนึ่งครับผมชาญของเราเนาะเมื่อใช้ skill ครบจนเราได้รับ skill ของผู้พิทักษ์เนาะ จะมีเอฟเฟกต์ทนทานขึ้นมานะครับผมทำให้ทั้งแถวเราได้รับ buff ทนทานเหมือนกันเนาะต่อมาครับผม buff ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผมก็จะเป็นทาราดีสเนาะสามารถฟื้นฟูต่อเนื่องได้มากสุด5ตัวเลยนะครับถ้าเราเอาทาราดีสมายืนแถวหลังมันก็จะเพื่อนร่วมทีมในแถวหน้า4ตัวเนาะแล้วก็ตัวมันเองอีก1ก็เป็น5เป้าพอดีเนาะ อีกตัวผมเบลลาเดียนสามารถมอบฟื้นฟูได้ทั้งทีมเลยนะครับผม มาถึง buff ลดค่า mana เนาะตัวแรกผมลาคูนี่เนาะสามารถลดค่า mana ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีค่า mana สูงสุดบนมือเนาะ ถัดมาผมคามิล่าหินทองเนาะเมื่อพรรคพวกตายจะได้รับลดค่า mana 1หน่วยให้เพื่อนร่วมทีมทุกตัวเนาะ ต่อมาเชซอนหินทองครับผมเมื่อปรับเลือดจะลดค่า mana ให้3หน่วยกับเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับการปรับเลือดเนาะตัวสุดท้ายครับผมเลเน่สามารถลดค่า mana ให้เพื่อนร่วมทีมและยังเพิ่มค่า mana ให้อีกฝั่งได้ด้วยเนาะ buff สุดท้ายครับผม buff ปกป้องวิญญาณครับนี่เลยทาราดีหินทองเนาะ จะสามารถเสกเอฟเฟกต์ปกป้องวิญญาณให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนของคาถาผมที่ยังสามารถมอบ buff ต่างๆให้กับทีมเราได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Reckless Devotion เนาะสามารถ buff ดาบภูมิคุ้มกันลดค่า mana ให้ทั้งแถวได้เนาะ หรือว่าจะเป็น Mana Frenzy เพิ่มความเร็วทั้งทีมนะครับผม หรือว่าเป็น Adaptive Enchantment เนาะ เพิ่ม Attack เพิ่ม Crit Rate หรือว่าเพิ่ม Def เพิ่มทนทานเนาะต้องดูว่าพลังโจมตีกับพลังป้องกันตัวไหนสูงกว่ากันนะครับผม หรือว่าจะเป็น Blood Curtain ก็ได้เนาะสร้างโล่เทียมให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเนาะ หรือว่าจะเป็น Synergy ก็ได้เนาะเพิ่ม Attack กับฟื้นฟูต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็เป็น Damage Conversion เนาะแปลง Damage เป็นเลือดเนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะ หลายคนอาจจะสงสัยครับผมว่าทำไมผมถึงพูดมาแค่นี้มันจะมีบางตัวที่สามารถ buff ได้เนาะแต่ว่ามันจะ buff แค่ตัวเองนะผมเลยไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้เนาะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาครับผมก็ต้องมีกิจกรรม summon พิเศษเข้ามาเนาะยิ่ง summon เยอะก็ยิ่งจะได้เยอะเนาะ ถามว่าตัวละครตัวนี้น่าปั้นไหมผมบอกว่าน่าปั้นเนาะ น่าปั้นกว่าเอสนาตัวที่แล้วมากเลยเนาะถ้าเทียบกัน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้หินทองหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วมันฟลุกเกินไปนะผม เดี๋ยวลองไปกดสัก5รอบดูครับ หินทองมาก็มาครับไม่มาก็ไม่มา ม่วงนำไปก่อนครับ แต่พอมันเป็นตัวระดับตำนานแล้วอ่ะ มันจะเปิดหาค่อนข้างลำบากเนาะ เพราะว่ามันจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะครับ มา หิน skill มา โอ้ย หินม่วง โอ้ย หินม่วงมาไว อยากจะร้องไห้ ไม่ได้หวังครับ ผมไม่ได้หวังอะไรเลยอันเนี้ย เพราะว่า ถ้าให้มันได้อ่ะ เดี๋ยวมันก็มาครับ ยิ่งเราไปหวังมันมากอ่ะ ยังไงมันก็ไม่มาหรอก อีก2รอบครับ ดู อันนี้เปิดมา4รอบแล้ว เปิดมา4รอบแล้วหินทองยังไม่ เอ้ย ตัวระดับตำนานยังไม่โผล่เลยครับ <laughs> แล้วคุณจะไปหวังกับหินทองได้ยังไง ไปข้างซ้าย มาแล้ว เคฟ ไม่ วาย ทาราดีสครับ ถ้าใครจะเปิดก็ขอให้เปิดได้อย่างที่ใจสมหวังเนาะ ถ้าวันนี้ผมพูดอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ โอเคครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม บ๊ายบาย นี่แต่ตัวมันใหญ่ไปนิดนึงเนาะ มันหลุดขอบ อ่ะครับ แถมครับ นี่ครับผม เรามาถึงครบรอบ 50 วันอีกแล้ว สำหรับเกมนี้ เราก็ยังตามหาชินลีโอเอเรียลอยู่ อ่ะ เพิ่มไปอีกตัว สำหรับตัวใหม่ของเรา เอซาเลียน ดูซิว่าจะได้ไหม แต่เอาจริงๆตอนนี้ผมได้อะไรที่ไม่ซ้ำก็ได้ ผมเอาหมด เพราะว่าผมปั้นตัวละครก็ไม่ทันแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่อย่างน้อยถ้ามันได้ตัวที่มีแล้ว ตัวนั้นปั้นไว้แล้วเงี้ยมันก็ยังได้ใช้ไง มาครับ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีไหม ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวครับ 3 2 1 ไปครับ ชิน ลีโอ เอเรียล ชิน ลีโอ เอเรียล อย่าซ้ำได้ไหม อย่าซ้ำนะ เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดมีแล้วโว้ย